สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงเกม Arma Attic Light นะครับ เป็นเซิร์ฟของ Avachi Server ขอพูดก่อนว่าเซิร์ฟนี้เป็นเล่นฟรีนะครับผม แค่ ใส่ IP port อะไรเงี้ยครับ มันก็จะเล่นฟรีนะครับผม ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อแพงๆนะ เนี่ยเราก็เอาแค่นี้พอแล้วเพราะเราเอาแค่ความสนุกเฉยๆนะ คนก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยมาก ไม่ใช่ว่าจะเยอะมาก มันก็พอสมควรอะอยู่กันไป มาพูดถึงโหลดเกมกันดีกว่า มาผมจะสอนเรื่องการโหลดเกมแล้วกันนะวันนี้ ก็ ไปที่ลิงก์ ผมก๊อปลิงก์ไว้แล้ว ก็ไป ลิงก์แรกนะครับ คือตัวเกมนะครับผม ตัวเกมผมก็ มาใส่ปุ๊บ เรื่องลิงก์นี้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะครับผม แล้วก็กลุ่มด้วย ผมจะทิ้งไว้ให้หมดเลย ทุกอย่าง นี่ครับ ก็10 กิกะไบต์นะครับผม ก็อยากเล่นของฟรีก็ต้องรอกันนิดนึง มันเป็นธรรมดานะ ก็ดาวน์โหลดกันไป ดาวน์โหลดไปปุ๊บมันก็จะขึ้นฝั่งซ้ายล่างเนี่ยครับ 3 ชั่วโมงฝ่า แต่พอดีว่าผมโหลดเสร็จแล้ว ก็ ขอตัดไปเลยแล้วกันนะ เรื่องนี้ ผมไม่ซีเรียสกันนะครับผม ก็ไปถึงการโหลด mod เดี๋ยวผมจะทำคลิปการสร้าง mod เอ้ย ไม่ใช่ การลง mod ให้ ทำคลิปการลง mod ให้ก็ไม่ยากหรอกครับ mod นิดเดียวครับ เอามา mod แล้วก็โหลด mod มานะ ไอ้พวกนี้เนี่ยต้องเอาไปไว้ในไฟล์เดียวกันให้หมดนะครับ โหลด mod ก็เหมือนโหลด ตัวเกมนะครับ ไม่แตกต่างอะไรกันเลย เราต้องมาไว้อันเดียวกันให้หมดนะ แล้วก็ มันรักกันมากก็ต้องเข้าใจมันหน่อยนะ mod 2ก็ลงไปครับ แล้วเรื่องใครที่มีปัญหาตัวเกมว่าขึ้น invlid ขึ้น You Were Kick ก็ ดาวน์โหลด2อันนี้ไปได้เลย เพราะผมทำไว้ให้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมก็ส่งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม แต่คอมผมก็มีปัญหาแค่ invlid อย่างเดียว ส่วนมากก็จะเป็นแค่ invlid นะครับ นะ ก็ ไป พอเราโหลดมาเสร็จ หน้าตาตัวเกมเราก็จะเป็นอย่างนี้ Arma 3เนี่ย อันนี้คือตัวเกมนะครับ 10 จิก แล้วเราก็ นี่เลย ทำการแตกไฟล์ พอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นอันนี้ เป็น Arma 3อันนี้ อ่ะ เรากดเข้าไปปุ๊บ เรื่อง mod ก็จะคือสองอันนี้นะครับ ผมเอา mod เข้ามาใส่ในนี้เลยแล้วกัน เพราะผมไม่อยากจะแยกมันแล้วกัน เอา mod เอามาใส่ในนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ในนี้เลย ก็จะเป็นไฟล์อันนี้ กับไฟล์อันนี้สองอัน mod 1ก็จะคืออันนี้ mod 2ก็จะคืออันนี้ พยายามแตกให้ได้นะครับผม เนี่ยเป็นไฟล์สองอันสองอัน เราก็ มีการ แตกไฟล์ให้เรียบร้อย มันก็จะเข้าอยู่ในตัวเกมเลย แล้วก็แก้ invlid ที่ผมพูดถึงที่ผมเป็นปัญหาอยู่ก็คืออันนี้ ผมก็โหลดอันนี้มา โหลดมาปุ๊บมันก็ได้อันนี้มาปุ๊บ เราก็ ทำการลงทับไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไร ลงทับไปเลย แล้วมันก็จะหายเองครับผม ซึ่งคลิปการลง mod เดี๋ยวผมก็จะทำให้นะครับ ก็ตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆครับ สนุกสนุกครับ วันนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะ ก็ไม่อัดคลิปให้ยาวมากจะได้ไม่เบื่อกันนะ ครับผมก็ขอบคุณครับที่ดูนะฮะ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับผม